ใครหลายคนอาจจะมองว่าช่วงวัยที่แตกต่างกันมากๆ อาจทำให้การร่วมงานมีปัญหาได้ แต่สำหรับกลุ่มแม่บ้านหัตถกรรมผ้าของฝากภูเวียง ไม่ว่าจะส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุ แต่ก็ไม่หยุดเรียนรู้ พัฒนาสินค้าการตลาด และเปิดโอกาสให้เข้าถึงเด็กรุ่นใหม่มากขึ้น ผ่านงานผ้าและลวดลายไดโนเสาร์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และความภาคภูมิใจของชุมชนบ้านภูเวียง จังหวัดขอนแก่น มาฟังเรื่องราวคนบันดาลใจในค่ำคืนนี้ กับคุณแม่อรพิน ทองหนองก่อยกันเลยครับ
ตั้งแต่เด็กๆชนบทเนาะถือว่าเป็นชนบทเป็นอำเภอที่ห่างไกลความเจริญมาก68 กิโลค่ะขอนแก่นมาภูเวียง ทีนี้ในส่วนของตอนเป็นเด็ก แม่เกิดปี 2498 เนี่ย แม่ก็เข้าโรงเรียนตอน7 ขวบตอนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ พวกเราก็น้ำประปาก็ไม่มีก็ต้องไปเข็น ไฟฟ้านี่ก็ต้องใช้แบบเป็น จุดตะเกียงเจ้าพายุสมัยโบราณนะคะ เป็น ถ้าเราจะเข้าขอนแก่นก็ ถนนยังเป็นลูกรังในช่วงที่ 2498 มาถึง 2510 ประมาณนี้ค่ะ ก็ยังเป็นถนนลูกรัง ในชีวิตตอนเด็ก ก็จะมี การถ่ายทอดเรื่องของวัฒนธรรม ก็เด็กๆก็ชวนกัน ว่าไปทอเสื่อทำไมต้องทอเสื่อใช่ไหมคะ ทอเสื่อนี่มันเป็นเสื่อยาวที่ ทุกคนคงเห็นเนาะเวลาไปที่วัดมันจะมีเสื่อที่ยาวๆ ส่วนมากถ้าเขาทำขายมันก็จะสั้นๆนะคะ ทีนี้พวกเราก็ไปทำกันก็จะมีคุณยายตอนนี้คุณยายที่สอนมี 4-5 คนนะคะที่สอนให้ทอเสื่อ การทอเสื่อไม่ใช่ทอคนเดียวได้ต้องมีคนแย่ไอ้ผือ ค่ะคนแย่ผือกับคนทอต้องสัมพันธ์กันแล้วก็มี3คนทั้งหมด ค่ะเวลาทอก็จะต้องมีการพลิกฟืม ถ้าพลิกแบบนี้คนซ้ายมือต้องแย่ ถ้า คว่ำมันลงคนขวามือต้องแย่คือมันก็จะขัดตัวของ เส้นฟืมนะคะ เราเรียกเส้นยืน ชุมชนของเราถ้าพูดถึงเรื่องการ สืบสานใช่ไหมคะ การสืบสานวัฒนธรรมการทอผ้ามันจะเป็นจุดแรกเลย คือไม่อยากจะให้มันหาย อยากจะสืบสานไว้ หลังจากเราทอแล้วเราก็มาคิดว่าผ้าชิ้นผ้าทอมันก็ขายยาก เราก็พยายามจะแปรรูป แปรรูปมา การแปรรูปก็จะมีการเพิ่มเติมลายหรือเป็นมัดหมี่ หรือเป็นด้นหรือเป็นมัดย้อมในปัจจุบันนี้ค่ะ
แม่อรพินคิดว่าเสน่ห์ของผ้าคืออะไร ทำไมถึงเลือกจะนำมาทำงานหลักของกลุ่มครับ
เสน่ห์ของผ้าใช่ไหมคะเสน่ห์ของผ้านี่เราสามารถแต่งเติมได้ทุกอย่างทุกสี อย่างเราย้อมสีเป็นสีธรรมชาติใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเอาฝักคูณมาย้อมฝักคูณแก่มันก็จะเป็นสีอย่างนี้แต่ถ้าเป็นฝักคูณดิบมันก็จะเป็น อมเขียวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นต้น ดอกอัญชัน มันก็ให้สีม่วง ค่ะคือมันเป็นของที่สวยงามที่เราสามารถแต่งเติมคิดเพิ่มแล้วก็ นำนวัตกรรมใหม่ๆของ โลกสมัยใหม่เนาะคือคุณยายอยู่อีกโลกหนึ่งตอนปี 98ตอนนี้มันปี 67ค่ะมันก็จะมี eco print มี paint มีอะไรต่ออะไรตามมาค่ะ มันก็ทำให้เสน่ห์ของผ้ามันไม่มีที่สิ้นสุด ค่ะทำได้เรื่อยๆ มีการรวมกลุ่มกันก่อนนะคะ มีคุณยายอยู่3คนแล้วก็มีตัวเอง ตัวเองก็หมายถึงว่าแม่เนี่ยอายุน้อยที่สุดไปขอความรู้จาก คุณยายๆทั้งหลายว่าเรื่องการทอผ้าเป็นยังไง ท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านเป็นคน ที่ดั้งเดิมมาจาก กลุ่มของคนลาวค่ะของคนลาวก็มีทอผ้าใช้เอง แล้วก็ ซื้อมันก็ไม่ค่อยมีนะคะแต่ก่อนนี่เรา จะใช้ผ้าขาวม้าจะตัดเสื้ออะไรเราก็ต้องใช้เองคือในส่วนนี้เราพอเรามาใช้เองเรามาทำเองเนี่ยก็เลยเกิดการรวมกลุ่มให้ตั้งกลุ่มขึ้น หลังจากตั้งแล้วก็ ตอนนั้นยังไม่มีทุน ก็เลยไปขอที่สุขาภิบาลตอนนั้นยังเป็นสุขาภิบาล เพื่อนก็ให้เส้นฝ้ายมา50 กิโลก่อน ค่ะคือก็มาถามว่าเราใช้ฝ้ายอะไรก่อน พอได้ฝ้ายมา50 กิโลเราก็หาช่องทางขายโดยการผลิต 3-4 คนก่อน ก็มีตลาดหลังจากขายชุดแรกไปแล้วเราได้เงินเราก็ ซื้อเส้นฝ้ายมาอีกเป็นรอบที่2ค่ะทางกลุ่มเราจะทำแบบนั้นจะไม่ไปยืมเงินหรือ ไปกู้มา เริ่มต้นแต่เราขายไปหมดแล้วเราก็จะซื้อ จะรีบซื้อพอแบ่งปันกันเสร็จปั๊บรีบซื้อเลย คือในวิสาหกิจชุมชน บางกลุ่มก็จะ มีปัญหาเรื่องการจัดการเรื่องเงินใช่ไหมคะทีนี้ทางกลุ่มเราเนี่ยก็จะกันแบบนี้ค่ะ หมายถึงว่า สมาชิก5คนเขาลงหุ้น ทีนี้หุ้นเขาลงเท่าไหร่ก็ได้เราไม่ได้นั่นแต่เวลาเขาผลิตงานทอมา คุณแม่เลยบอกว่าถ้าเราจะสร้างความเข้มแข็งก็คือ ถ้าเขาเอาผ้ามาส่งเขาเอาฝ้ายเราไปทอเสร็จเอาผ้ามาส่ง เราจ่ายเงินให้เลยค่าแรงค่ะเป็นชิ้น ค่ะส่วนในเรื่องการปันผลมันก็จะมาทีหลังสวัสดิการก็จะมาทีหลังเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกำไรสุทธิประจำปีถึงก็จะมี ส่วนนั้นมา ถ้าเรามาแบ่งปันแบบนั้นมันก็จะ มีปัญหาในเรื่องการรอการใช้เงินนะคะ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power น้องใหม่จากไทยทิปสับปะรดภูแลอบแห้ง สุดพริกเกลือยูซุโดยเชฟมิชลิน หลังจากได้ฟังเรื่องราวของกลุ่มแม่บ้านหัตถกรรมผ้าของฝากบ้านภูเวียง จากแม่อรพินไปแล้ว มาเรียนรู้วิธีการทำผ้ามัดย้อมสีจากธรรมชาติ สไตล์บ้านภูเวียงด้วยลวดลายไดโนเสาร์ที่เป็นเอกลักษณ์มาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับ
ในช่วงนี้เราจะมาสอนวิธีทำผ้ามัดย้อมนะคะ ขึ้นต้นด้วยอุปกรณ์นะคะ ผ้ามัดย้อมไดโนเสาร์ เราจะต้องมีบล็อกค่ะก่อน ตัวนี้จะเป็นบล็อกของไดโนเสาร์ที่เราจะวาดตัวนี้เป็นเท้านะคะ ถ้าเราจะ แปลให้เป็นอย่างอื่นเราชอบดอกไม้หรือชอบอะไรเราก็ทำเป็นบล็อกขึ้นมาก่อน แล้วก็ ทำได้เลย ส่วนตรงนี้เป็นสีนะคะสีธรรมชาติที่เราใช้ย้อมค่ะวันนี้ทำสีธรรมชาติเนื่องจากว่าสีธรรมชาตินี่มันเป็นมิตรต่อโลกร้อนด้วยต่ออะไรด้วยหลายๆอย่างแล้วเวลาเราสวมใส่มันจะไม่คันผิวเราก็มาเริ่มทำเลยนะคะ เริ่มจากบล็อกค่ะเรามีบล็อกเราก็ทาบใส่ผ้า เราจะให้อยู่มุมไหนก็ได้นะคะแล้วแต่เรา อาจจะมุมนี้ การวางมุมเนี่ยอาจจะอยู่ที่เราใช้ผ้าก็ได้นะคะถ้าเราใช้พันคอหรือโพกหัว เราพับผ้า ตัวไดโนเสาร์ก็ควรจะอยู่ประมาณนี้นะคะ คือมันเป็นอยู่ที่เราวางผ้าค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเท้าไดโนเสาร์ แล้วแต่เราจะจัดวางตัวนี้ผ้ามัดย้อมหรือหัตถกรรมของเราเนี่ยจะดี ตรงไหนดีตรงที่เราทำตามใจเราได้นะคะมีประโยชน์ว่า ไม่ใช่ไปทำอย่างอื่นเราอยากทำแบบไหนบ้างยังไงได้หมดนะคะก็เริ่มต้นล่างนะคะก็ขีด เดินดินสอ หลังจากที่เราร่างบล็อก เป็นรูปที่เราต้องการแล้วนะคะก็จะมีเป็นการเนา การเนานี่ทำให้เกิดลวดลายเวลามัดค่ะเวลาเราย้อมสี เราต้องดึงแล้วก็เนาให้แน่นๆมันก็จะเกิดลวดลายตามที่ ผ้าของเราต้องการค่ะความห่างของฝีเข็ม1กระเบียดค่ะบางคนก็ก้าวยาวๆนิ้วหนึ่งก็มีค่ะเวลามัดแล้วออกมามันก็รูปร่างมันก็จะเลอะๆเบลอๆ มันไม่ค่อยชัดนะคะ ถ้าเราเนาประมาณ1กระเบียด แล้วมัดให้แน่น มันก็จะเกิดลวดลายตามที่เราต้องการ มันชัดเจนค่ะก่อนที่เราจะไปย้อมสีเราก็มัดการมัดก็เราเหลือส้นด้ายไว้2เส้นนี่ค่ะ เราก็จะดึง นะคะ ดึง ตอนนี้มัดเท้าก่อนนะคะ มัดเฉพาะที่เราเนา ถ้าเราไม่ได้เนาก็ไม่ได้มัดทีนี้ลวดลายนี่เราชอบตรงไหนเราชอบเยอะๆเราก็ วาดเยอะแล้วก็ เนาค่ะพอเนาเสร็จเราก็จะมาดึงแล้วมัดหากเรามัดไม่แน่นมันก็จะไม่เป็นลวดลายที่เราต้องการนะคะเพราะว่าสีมันก็จะกลืนไปหมด เพราะฉะนั้นต้องมัดให้แน่น การมัดน่าจะมัดอยู่2รอบก็ได้แต่ดึงให้แน่นนะคะถ้าสูงอายุมาทำน่าจะเป็นฝึกสมาธิของ การใช้ อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ที่เรา ทำเป็นการฝึกสมาธิฝึก อย่างพากินสันอย่างนี้นะคะอาจจะสั่นๆหรือยังไงก็เรามาฝึกตรงนี้มันก็น่าจะโอเคมีประโยชน์หลังจากฝึกแล้วได้เงินด้วยนะคะคือทำผ้าแล้วก็จะขายด้วย ได้ค่าแรงด้วยได้เงินด้วยนะคะได้สุขภาพดี ทีนี้ถ้ามารวมกลุ่มกัน เราก็จะมีพูดคุยสารทุกข์สุขดิบมีความสามัคคีในเพื่อน ค่ะ ถามไถ่ทุกข์สุขกันต่อไปเป็นขั้นตอนย้อมสีนะคะ หลังจากที่เรามัดผ้าแล้วเราก็จะมาเตรียมย้อม การย้อมสี เราจะเริ่มต้นที่น้ำตัวนี้เป็นน้ำที่สำหรับจุ่มแล้วเช็ดผ้า แล้วก็จะมาจุ่มสีจุ่มสีเสร็จบิดให้แห้งแล้วก็มาแช่น้ำสนิมนะคะ หลังจากแช่น้ำสนิมแล้วก็จะมีล้าง เราสังเกตยังไงว่าน้ำสนิมทำงานแล้วยัง ก็น้ำที่เราล้างมันก็จะใส นะคะ ถ้าน้ำมันยังขุ่นอยู่เราก็ต้องล้างอีกจน น้ำในกระมังมันใส ค่ะ เป็นขั้นตอนการย้อมจากนั้นเราก็จะมา ขีบเส้นด้ายที่เรามัดออก พอดึงออกแล้วมันก็จะได้ลวดลายที่ เหมือนที่เราต้องการค่ะโอเคตอนนี้ก็ย้อมแล้วนะคะย้อมสี ก็จะเป็นขั้นตอนการขีบ ด้ายที่เรามัดไว้นะคะออกเพื่อที่จะดูลวดลายแล้วก็ ลายผ้า เราก็ใช้ก้ามปูนะคะสะกิด ตอนนี้ก็เป็นผ้าที่ย้อมแล้วก็ตัดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนรูปร่างของไดโนเสาร์เวลาตากก็อาจจะ ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วแต่สีที่ลง ถ้าอยากได้ลวดลายที่ให้มันเข้มขึ้น เราก็ใช้สีเข้มขึ้นค่ะ มันก็จะสวยนะคะ ชัดเจนขึ้น ตอนนี้ถ้าหากว่ามีคนสนใจอยากทำหรืออยากให้แม่ไปเป็นวิทยากร สอนมัดย้อมหรือสอนผูกผ้า ค่ะ ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร 0815443802 หรือ จะโทรมาที่เทศบาล มันมีสำนักงานเนาะ สำนักงานเทศบาลหรือพัฒนาชุมชน ค่ะ กลุ่มมัดย้อมแม่อรพิน หรือกลุ่มมัดย้อมไดโนเสาร์ มันถ้าหยุดเรียนรู้ก็เหมือนเราหยุด ทุกอย่าง มันก็จะนิ่งเหมือนทุกคนเขาเดินอยู่ แต่เราหยุดเดิน คิดว่านะคะ ถ้าชุมชนเราหยุดเดิน เราก็จะไปไม่ทันเขา ถ้าจังหวัดเราหยุดเดิน เราก็จะ ล้าหลัง แล้วถ้าประเทศเราหยุดเดินเนี่ย ประเทศเราก็จะ ไปไม่ทันเพื่อนค่ะ มันก็จะเกี่ยวโยงกันไป ไปถึงโลก ถ้าโลกยัง ไม่มีใครพัฒนาไม่มีอะไรวัคซีนไม่ออกมาอะไรอย่างนี้ ไม่มีทุนมาต่อยอด ถ้ามันหยุดมันก็คงจะ ใช้ชีวิตลำบาก มันก็คงจะเหมือนมนุษย์ถ้ำ เหมือนที่ เราเคยอยู่ในอดีตที่ต้องไฟฟ้าก็ไม่มี ประปาไม่มี เดี๋ยวนี้ก็ยังคิดว่า โชคดีเนาะที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึง มาเล่นไลน์เล่นอะไร แล้วก็ ตอนคุยกันในโทรศัพท์มองเห็นหน้าอีก เอ้า สุดยอดเลย เพราะฉะนั้นหยุดไม่ได้ค่ะ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power ไทยทิปจัดโปรโมชั่น 7.7 ลดพิเศษตั้งแต่ 25 มิถุนายน ถึง 7 กรกฎาคม 2567 การปรับตัวและการเรียนรู้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนรวมถึงชุมชนเติบโต แม่อรพินก็เป็นอีกคนที่เชื่อว่าไม่มีใครแก่เกินเรียน ความพยายามปรับออกแบบสร้างสรรค์สินค้าชุมชนให้ทันสมัยขึ้น น่าสนใจขึ้น ด้วยการรวมเอกลักษณ์ชุมชน อย่างผ้าทอและไดโนเสาร์เข้าด้วยกัน
สาเหตุที่เลือก ตัวไดโนเสาร์ที่จริงแล้วนี่การค้นพบเนี่ยมันเพิ่งจะ20 กว่าปีใช่ไหมคะ20 กว่าปี 30 ปี แต่มันอยู่ใน ช่วงชีวิตเรา ทีนี้ได้รับเกียรติจากองค์พระเทพตัวแรกคือองค์พระเทพท่านตั้งชื่อให้ว่าโกซอรัสซิลินทอนเน่ ตัวนี้เป็นความภูมิใจของทางอำเภอภูเวียงเรา ที่ว่าพระองค์ท่านพระราชทานชื่อของตัวเองให้แล้วท่านเคยมาค่ะมาเยี่ยมที่ภูเวียง พอมาถึงท่านก็บอกว่า ยังไงก็อย่าทิ้งนะไดโนเสาร์เนี่ย ให้สืบสานไปอย่าทิ้ง ตัวนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทางเราเนี่ย ทางกลุ่มคิดค้นหรือตัวแม่เองในส่วนตัวของเรานะคะ ว่าเราจะต้องทำไดโนเสาร์นี้ให้เด่นให้ดัง แล้วก็ให้เขาเนี่ยเป็นที่รู้จักของชาวโลก คือตอนนี้ก็มาอยู่ที่จุดหนึ่งของ Geo Park ค่ะ พอดีทางผู้ว่าท่านให้จังหวัดขอนแก่นขอเป็นมรดกโลกโดยนำไดโนเสาร์เนี่ยไปขอค่ะเป็นมรดกโลก Geo Park ในส่วนของ Geo Park ตอนแรกก็ยังไม่เข้มแข็งเท่าไหร่ ทีนี้พอทางอบจ.เขามาเชิญแม่เข้าไปในกลุ่ม แม่ก็พยายามจะรวมวิสาหกิจทุกกลุ่มเข้ามา ทีนี้ทาง Geo Park เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ท่องเที่ยวตามที่เราสัมผัส ค่ะ มันกลายเป็นความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชนของจังหวัดนั้นอำเภอนั้นหรือ บริเวณที่ไดโนเสาร์อยู่ค่ะทุกคนต้องอยู่ดีกินดีไม่ใช่เฉพาะภูเวียงหรือไม่ใช่เฉพาะเวียงเก่า ค่ะจะต้องกระจายให้ถึง 26 อำเภอแล้วก็กระจายไปทั้ง จังหวัดหมายถึงต่อเนื่องไปที่กาฬสินธุ์ ต่อเนื่องไปที่หนองบัวลำพูที่เขามีหนองตัวไดโนเสาร์ด้วยกันนะคะเราคุยกันถึงเรื่องไดโนเสาร์อยู่แล้วไดโนเสาร์ที่อยู่ในผ้าก็สามารถมาเป็นตัวตุ๊กตาได้เป็นของที่ระลึกนะคะทีนี้ไอ้ตัวของที่ระลึกเนี่ยอาจจะใยสังเคราะห์เฉยๆแล้วก็เปลี่ยนเป็น ผ้า ขาวม้าผ้าที่เราทอแล้วเราขายไม่ค่อยได้เราก็มาแปรรูปได้ นะคะ ส่วนสินค้าที่ต่อยอดจากตรงนี้ก็คือ ตัวนี้เขาจะมีสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือกำมือ คือคนที่พิการนะคะ กำมือ คือเขาติดมือเขาติดเราใช้กำอันนี้ขายดีค่ะใช้กำมือ เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งหมายถึงตัวนี้ ในท้องเขาก็จะเป็นถ่านตัวนี้ไม่ใช่ถ่านธรรมดาค่ะมันเป็นถ่านไม้ไผ่ เป็นชาโคนะคะใส่เข้าไปในท้องเราก็จะห้อยสำหรับกลิ่นอับ ในรถในห้องน้ำในตู้เสื้อผ้าอันนี้คือประโยชน์ด้วยนะคะประโยชน์2ตัวแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหมอนรองอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ ส่วนหมวกก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของฝ้ายเขียนมือ นอกจากเราจะเอามาทอเป็นชิ้นงานแล้วเราก็มาถักเป็นหมวกได้เป็นดอกไม้ติด เข็มกลัดติดอะไรได้อีกทีหนึ่งชิ้นที่2ส่วนชิ้นที่3นะคะก็จะเป็นพวกเสื้อ นะเป็นเสื้อเหมือนไดโนเสาร์เสื้อยืดที่วัยรุ่นหรือคนทั่วไปใส่สบายค่ะ เสื้อยืดแล้วก็จะมีเสื้อที่เราตัดขึ้นมาสำหรับวัยรุ่นอีก เป็นผ้าฝ้ายมัดย้อมลายไดโนเสาร์ทีนี้ ออกจากนี่แล้วก็เป็นชิ้น ที่5นะคะชิ้นที่5ก็จะเป็นด้านหลังทั้งหมด มี ผ้ามัดหมี่ เป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่มัดหมี่แล้วก็เป็นผ้าถุงสำหรับ คนอีสานก็นุ่งไปวัดไปไหนแล้วก็นุ่งปกตินี้มันมีช่วงนี้มันมีโครงการของ ผ้าไทยใส่แล้วสวยก็จะทำให้เราขายดีขึ้น จริงๆแล้วการทำเป้าหมายหรือว่าการผลักดันตอนนี้มีอยู่ตลอดเวลา สังเกตจากสินค้ามันหลากหลาย มันหลากหลายมันเยอะเกิน คือจริงๆแล้วก็อยากจะให้มันไปทุกตัวนะคะ แต่ดูแล้วชิ้นที่ว่ามันเล็กแล้วก็หยิบง่ายราคาถูก เป้าหมายน่าจะไปอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ก็เราก็จะไม่ลืมว่าทุกอย่างก็คงจะต้องมีมัดย้อมไดโนเสาร์เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ส่วน การตลาดเนาะเพราะเป้าหมายมันก็ต้องขายใช่ไหมคะ ค่ะการตลาดอยากจะขายออนไลน์แต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะทำไปถึงไหนได้นะคะเพราะว่ายังไม่มีผู้ช่วยที่เข้มแข็ง เปลี่ยนโลกมันก็คือเปลี่ยนคนคือคนโลกคำว่าโลกเนี่ยมันไม่ใช่ ตัวตนใช่ไหมคะ โลกมันเป็นนิยามของความกว้างของโลกเฉยๆแต่ตัวตนเนี่ยมันเป็นจริงๆ ที่จะต้องทำขึ้น ที่จะต้องมีขึ้นแล้วก็ปฏิบัติ คือตอนนี้ก็เอาแค่ครอบครัวลูกหลานครอบครัวแล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ในภูเวียงก่อน นะต่อไปมันก็เขาก็จะขยายไปเรื่อยๆเหมือนเราให้ความรู้เรื่องการทำมาหากินค่ะ ก็ให้ด้วยความเต็มใจค่ะว่าอยากมาทำก็มาแล้วก็ ดูแลว่ามีช่องทางไหนที่จะขายได้ค่ะ ถ้าเราทำตรงนี้ได้เราก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ในนิยามของส่วนตัวนะคะ
ผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแม่บ้านหัตถกรรมผ้าของฝากภูเวียงล้วนอบอวลไปด้วยเสน่ห์ภูมิปัญญาและเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านภูเวียงสินค้าต่างๆที่ทำด้วยฝีมือของกลุ่มคนที่มีความสามารถและน่าสนใจไม่ว่าจะผ่านไปกี่รูปแบบกี่รุ่นการสืบสานต่อยอดเหล่านี้ก็ยังคงเสน่ห์และกลิ่นอายของบ้านภูเวียงดังเดิม กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการคนเปลี่ยนโลกออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.ทางททบ.5 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ